สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
แต่ความจริงเราก็อายุน้อยๆเหมือนกันนะ
จริงอะ <laughs>
แต่เราเจอกันตามธรรมเนียมไง ก็ต้องมีการสวัสดีกันบ้าง ที่ถามนะจริงนะเพราะอะไร อายุน้อย น้อยจริงปะล่ะ
โอ้ยความความสาวเหลือน้อย <laughs>
<laughs> อุ้ยเราไม่เกี่ยงนะจะอายุเท่าไรอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวตกขอบอีก <laughs> อ่าก็ดีอะสิ
ไม่เกี่ย <chuckles> แต่ เอ้ยแต่เรายังรู้สึกดีอยู่นะ
ถ้าเรารู้สึกดีเนี่ย หน่อยก็ต้องรู้สึกดี เพราะเรารุ่นเดียวกัน
จริงอะ
อ่า ก็ยืนยันยืนยัน
<laughs> โอ้ย นาน นานแล้วไม่ได้เจอกันนะ
เป็นสิบสิบปีเนาะสิบปีเนาะ
อุตส่าห์อุตส่าห์นึกถึงแล้วก็มาเยือนเนี่ย
หน่อย หน่อยอยู่ที่นี่ยี่สิบ
ยี่สิบหกปีจ้ะ
ยี่สิบหกปี เราก็เพิ่มอีกประมาณเก้าปีอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามสิบห้าปี
โอ้โห
โอ้ยเวลามันไปเร็วมาก
โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย
ค่ะ
เราเรายี่สิบหกปีที่นี่เรายังรู้สึกว่าหู <chuckles>
คนเราก็ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะสามสิบห้าปีสำหรับความรู้สึกของเราในเนเธอร์แลนด์น่ะก็เหมือนวันเดียว มันเร็วมากเลยถ้ามองย้อนไปเนี่ยโอ้โหแบบเราไม่ไม่ได้มานั่งนึกอะว่าวันนี้จะทำอะไรเอ่ออะไรยังไงเรียงลำดับ วันวันเวลาเวลาอะไรจนถึงวันนี้แหละ
ถูกถูก
วันนี้มาเที่ยวหา
เรา เออเราเรามีความสุขเราก็ไม่ต้องนึกถึงมันใช่ไหมว่าเวลามันจะผ่านพ้นไปแต่ว่ามันจะเร็วนะ
ค่ะ มันก็เร็วสิเพราะว่าเราไปทำอย่างอื่น
อืมมันเร็ว
แล้วก็
อืม
ในความรู้สึก จิตเรานะคะ <laughs> ว่าจิตเราก็ไปอยู่อยู่กับสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นมันอะไรที่มันล้อมรอบเนี่ย มันก็ไม่ได้มานึกถึง แล้วเราก็ไม่ได้โหยหาย แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดสิ่งนั้นไป ในสิ่งที่เราทำเราก็สนุกกับมันใช่ไหมคะ
ใช่
มาเพราะว่าลมพัดมา
ลมแรงจริงนะ
ลมพัดมาจริงๆขนาดว่า
ลมพายุ <laughs>
มัน พายุเลยเหรอ
พายุนะพายุเออลม
อ๋อแต่แรงมากเลยเวลาเดินเดินเดินแล้วเหมือนแบบ
ลมแรง อืม
<laughs> ต้านมันไว้ต้านมันไว้อะไรขับรถก็ดึงดังดึงดังอะไรอย่างนี้อ่ะแต่แล้วก็ถึงค่ะ
ดีนะดีนะไม่ไม่ไม่ถูกอ่ะลมพัดทั้งรถทั้งคน <laughs>
อ๋อเนาะเออ
ถ้าชายชายทะเลเป็นเป็นได้นะ
ก็เป็นได้แต่ถ้าใจเราดีนะมีความตั้งมั่นว่าวันนี้จะต้องมาหาเพื่อนสาวมาดูสักหน่อยว่า
เป็นได้ อือหือขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้า
ธุรกิจ อะไรเป็นยังไงเอาเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นโหนี่
<laughs> เพิ่งเริ่มต้นแล้วขอบคุณแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกจะหนีไปหมดก่อน
<laughs> โอเคเอาสั้นๆแล้วกัน ร้านนี้ชื่อ
ชื่อร้าน Klaassen
กราเซน
เป็นร้านเป็นร้านของสามี
ก็ทำงาน
หน่อยมาทำงานกับเขาเออ
กับแฟนตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลย
ตั้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีแรก
ค่ะ
ยันทุกวันเนี้ยยี่สิบหกปี
แล้วรู้สึกยังไงบ้างอยู่กับธุรกิจเสื้อผ้า
และ
ทั้งของ gentleman ผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง
มีความสุข
ค่ะ
มีความสุขกับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ชอบขาย
โอ้ยขายมาตั้งตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว
เหรอเหรอ
อยู่เมืองไทยเราก็ทำงานที่ห้าง เป็นพนักงานขาย
เอ้า ตายนี่เขาว่าเป็นบุบเลยนะเนี่ย
<laughs> จริงๆ
บุพเพสันนิวาสเลยอ่ะ โอ้ย
จริงๆ เราก็ว่าเออ
เหรอ
สงสัยมัน
ทำไมมันมันบังเอิญขนาดนั้นน่ะ
อันนี้ อันนี้
ค่ะ
จะไปถามใครดี
อ๋อ <chuckles> ถามเราไหม <chuckles> มันก็เป็นสิ่งที่ว่าเราว่าตรงนี้เนี่ยกับเทียบที่ว่าขายที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ตรงนี้มันจะกว้างกว่าใช่ไหมที่ว่าเป็นตัวของตัวเอง ร้านใหญ่มากเลยนะคะ และอยู่ในถนนเบร
อืม Breestraat
สตราทค่ะ
อืมอยู่ถนนเดียวกับที่ว่าการอำเภอใช่ไหม Leiden อืม
ใช่ Stadhuis
เนี่ย
สวยมากเลยนะคะ ตรงนั้นถ้าหาไม่เจอนะ หา Stadhuis ก็อยู่ในถนนสายตรงนี้เลย มีรถเมล์ผ่าน
มีป้ายรถเมล์อยู่หน้าร้านตรงนี้
ค่ะ จ้ะ
ป้ายรถเมล์เบรสตราดอืม
เบรสตราทค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อมาจอดรถก็จอดที่โฮคฟลีตก็ง่ายค่ะแล้วเดินมาเรื่อยๆ
โฮฟลิส เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เนี่ย
Leiden เป็นเมืองที่สวย เราเคยประทับใจครั้งหนึ่งว่าเขาเหมือนเอ่ออัมสเตอร์ดัม มีคลอง มีสะพาน แล้วก็ในเมืองตึกเนี่ย ก็ในลักษณะที่เขาเรียกว่า Herenhuis นะมันก็จะเป็นแบบทรงตรงๆอะความจริงแล้ว
อืมอืมอืม
แต่มันก็สวยถ้าเผื่อว่ามีหลายๆหลังต่อกัน
เอาจริงๆแต่ก่อนนี้ Leiden เป็นเมืองใหญ่ที่สองของของฮอลแลนด์
อันนี้เรามาพูดกันดีกว่าว่าที่ร้านนี้มีอะไรให้ได้ซื้อได้จับจ่ายกันบ้างและอย่างหมวกที่ใส่นี่นะคะ
มี
เอาเริ่มต้นตรงนี้เลย หมวกก็มีหลากหลายสีหลากหลายประเภทนะคะ ใกล้ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยหรือเราอยากจะมีหมวกเก๋ๆเนี่ยก็ไปถ่ายรูปเกิร์ลฮอฟเนาะที่สวนดอกไม้ทิวลิปสีจ๊าบจ๊าบเนี่ยนะคะไม่ยอมวางเลยสีเนี้ยก็อาจจะเป็นเป็นแบบอื่นก็ได้ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นพวกไออ่าสำหรับงานงานแต่งงานงานพิธีเอองาน
เนาะ งานพิธี ค่ะ
หรือว่าใส่ไปโบสถ์อะไรพวกนี้ก็ได้อืมอืม
ใช่ อะไรหลายๆอย่าง
อืมอืม
ถ้าเราจะใส่เราก็ใส่เราไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรเลยอยากใส่ก็ใส่
อืม เออแต่สีนี้เข้าเข้ากับอันนี้เหมือนกันนะ
แต่ชอบเป็นคนที่ชอบหมวกเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าอย่างที่เป็นชุดย้อนยุคอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใส่สวยอ่ะ
ก็สวยก็สวย
อืม
สวยนะหมวก
เห็นไหมเขาหุ่นดีแล้วก็
หมวกหมวกนะคะ หมวกสวย
ยังสวยยังสวยสิบสิบปีที่แล้วเป็นไงก็ยังสวยอยู่นะเนี่ย
โอ้โห
เออจริงๆนี่ทรงผมใหม่ด้วยแล้วก็ดูดีโอ้โห
เหมือนแบบเพิ่งเดินออกไปแล้วเดินเข้ามาเลย ใช่ใช่อ่าเมื่อวานปิ๊งปิ๊งเลยเห็นไหมคะเห็น
ใส่ <laughs> ดูเด็กเลยอ่ะโอ
ชอบชอบ้
ย
เนี่ยแหละค่ะหมวกอย่างนี้เนาะ
เออ
มีหลากหลายแบบแล้วก็หลากหลายสีก็มาได้
สวยสวย
หรือจะเป็นอย่างอื่น ซึ่งว่าค่ะใส่ง่ายๆธรรมดา
อันนี้เขาเรียกบาเลตบาเลต
บัลเล็ตเหรอคะค่ะ
อ่าบาเลต
ของฝรั่งเศสเนี่ย
ใช่ชื่อเป็นของฝรั่งเศสนะ
เนาะ นั่นแหละค่ะ เราก็อ่ะเอาคร่าวๆแล้วกันนะคะ
อ่าก็ต้องไปเตรียมแยสอิส
เพราะเรามีมีของอื่นที่จะ อ๋อเหมือนมอบมอบ
ยา
มอบมงมอบมง <chuckles> เนี่ยค่ะ มีหลากหลายสีเนาะ
เป็นนางแบบจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่า <chuckles> มิน่าล่ะ
<laughs> มิน่าล่ะ มิน่าล่ะ
<chuckles> เขาส่งมาให้ <chuckles> เขาเขาให้ให้มาทำสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะ
<laughs> เออใช่สงสัยนี่
ที่มาเนี่ยมีความตั้งใจว่าก็อยากได้กางเกงสีๆเหมือนกันเนาะที่ร้านอื่นมันไม่ค่อยเจอและเห็นเขาโพสต์ก็เลยมาดู แต่ทีนี้ก็จะมีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อาจจะหนาวๆอยู่เนาะอ่ะ
ยังเย็นยังหนาวอยู่
อ่ะถือถือถือไหมคะอ่าเข้ามานิดนึง
อ่า อันนี้อันนี้เป็นเสื้อเสื้อวูค่ะเสื้อวู
ให้ให้เจ้าของร้าน ไหมพรม
เสื้อวู
ขนสัตว์
มันมันเสื้อเสื้อขนสัตว์ใช่แต่ว่ามันมันไม่ไม่เหมือนที่เราคิดแต่ก่อนใช่ไหมเสื้อขนสัตว์มันจะต้องฟูฟูใช่ไหมแต่นี่คือ
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันเป็นไหมที่เขาเขาทอแบบคือใส่ใส่ใส่ได้คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องหนาวมากก็ใส่ได้
อ๋อแต่ถ้าต
อ่า
รงนี้ก็เปิดได้ถ้าเผื่อเราร้อนหน่อย
ใช่มันเป็นเสื้อเฟสไงเสื้อเฟสแล้วเปิดกระดุม
อ่าสวย ค่ะ
สีสันสดใสเนาะ
โอ้ยนี่เข้าไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยเข้ากันเลยเนี่ยความจริงก็ใส่คลุมถ้าเผื่อว่าอากาศหนาวอ่ะอย่างนี้อย่างหนึ่งละอ่ะค่ะค่ะแล้วก็ที่เลือกเลือกไว้ให้ดูนะคะว่ามีหลากหลายสไตล์เหมือนกัน
อันอันนี้ก็วูนะแต่เป็นเป็นวูที่ที่บางหน่อยอันนี้จะใส่สำหรับหน้าร้อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ใส่คลุมใส่คลุมเสื้ออะไรนะไอชุดแสกอ่ะก็ใส่ได้
อ๋อ ค่ะ
มันจะบางกว่า
อันนี้จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะความจริงแล้วก็หยิบหยิบมาแต่ทีนี้ว่าไม่ใช่ว่าอุ๊ยมีแต่เบอร์ใหญ่ๆอะไรไม่มันก็มีหลากหลายตั้งแต่สามหกอะไรอย่างนั้น
อืม อันอัน อันนี้ สามหกถึงถึงถึงสี่สิบแปด
ใช่ไหมคะสามหก สี่แปด อ่า
สี่แปดห้าสิบอะไรประมาณนี้
ค่ะใส่แล้วดูเรียบร้อย
อันนี้ อืมอันนี้
ภูมิฐานนะ
อันนี้มันยี่ห้อไกเกอร์ไกเกอร์ดีมาจากออสเตรีย
ค่ะ โอ้
อันนี้มาจากไอ้สกอตแลนด์
แล้วเสื้อผ้านี่มาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ส่วนมาก
ส่วนมากอ๋อของฮอลแลนด์เราเราไม่ได้ทำ
อ่าอันนี้ส กอตแลนด์ ฮอลแลนด์ก็มีเป็นกางเกงผู้ชาย
จ้ะ ค่ะอ่านี่กระโปรงสีจ๊าบๆเนอะง่าย
อันนี้ โอ้โหเขาจับแต่ละสี
ๆใช่ใช่แล้วก็ต้องเลือกมาแล้วชอบสิใจไม่ชอบไม่จับมาไม่โชว์ <chuckles>
แต่ละสีเขา
ใช่ไหมเอาแต่เราชอบนะเนี่ยสามหกไม่แน่ตัวเนี้ยเดี๋ยววันนี้ปิ๋วปิ๋วเสร็จเราเสร็จเรา
แหม เพิ่งมาเพิ่งมาวันเนี้ยเชื่อไหม
จริงเหรอน่ะเห็นไหมคนเขามี
เฮ้ยว่าไปเก่ง
มีตา สามหกมันดูเหมือนใหญ่นะแต่ว่าถ้าใส่แล้วมันก็จะเข้าเข้าเข้ารูปจ้ะ
มันดูเหมือนใหญ่จริงๆอืม
อ่ะนะนี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วก็ที่อยากได้ก็คือกางเกงมีสีสีใส่จับจับมาอายุไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปสนใจเราจะใส่สักอย่างเราอันนี้สามหก
สามหก
มันก็ดูเหมือนใหญ่นะ
สามหกของที่นี่อะ
ค่ะสามหก
แต่เราเวลาเราใส่อ่ะเราคิดว่ามันใหญ่ใช่ไหมแต่เวลาเราใส่แล้วมัน
แต่ ครับ
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูด
เอ๊ยยังไงยังไง อ๋อได้พูดได้
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ไม่ไม่ใช่กางเกงมันเล็กนะแต่ตัวเรา
แต่ตัวเรามันใหญ่ โอ้และแต่อันนี้เพิ่งเข้าหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่อันนี้อันนี้เอออันนี้ก็ปีนี้เนี่ยเพิ่งมา
อ๋อเออสวยดีแล้วผ้าดีค่ะเป็นเป็นผ้ายืดหน่อยๆหรือเปล่า
สี อ่า เป็นผ้าคอตตอนผ้าคอตตอนผสมผ้ายืดอ่า
ค่ะ อ่า
มันจะมียืดหน่อยๆส่วนใหญ่มันจะยืด
อืม
เพราะว่าเขาจะผสมให้ให้มัน ให้มันใส่สบายอ่ะ
เนาะสำหรับคนเอเชียยาวไปไหมหรือยังไงคะหรือพอใส่แล้วมันก็จะ
ยาวไป
ยาวไป
ส่วนใหญ่ต้องตัด
ต้องไปตัดขา
อ่าตัดแต่
อ๋อ โอเคนะอันนี้ก็เป็น choice หนึ่งแล้วนะคะสีแต่ละอย่างนะ
โอ้โหสีเขา
นี่อันนี้จ๊าบจ๊าบค่ะนะสวยนะสี
เขาเลือกสีสีโอ้โห ตัวเองคนนะ ไม่อยากแข่งกับคนสวยว่ะ
ไม่ต้องแข็งอะค่ะแพ้ยอมแพ้
ไม่อยากแข่งกับคนสวย
ยอมแพ้ยอมแพ้เนาะ เราเห็นเหมือนกันว่าเป็นสีเหลืองเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วที่เห็นมันก็มีหลากหลายสีมากจะมีสีดำก็มีนะคะ
อือฮึ
ดำก็มีเทาก็มีน้ำเงินก็มีกรมท่าก็มี
น้ำเงินก็มี
เรียกว่าให้มาก็แล้วกันถ้าเผื่อใครอยู่แถวๆนี้แล้วเอ้ยอยากอยากได้นะก็มาถามหน่อยเขาเพราะว่าอันนี้ไม่สามารถที่จะโชว์ทุกตัวได้แต่ว่าสวยแล้วผ้าเดียวกัน
ผ้าอย่างเดียวกัน
ค่ะและใส่สบายเราเคยซื้อ
ส่วนใหญ่ คอตตอนผสมคอตตอนนะส่วนใหญ่
แล้วถ้าซักแล้วมันไม่หดนะผ้าแบบนี้มันยังคงแต่ว่าอย่า
ถ้าถ้าไม่
ร้อนมาก
ถ้าถ้ากันหดนะคือครั้งแรกอะ เวลาซักอะเราไปแช่น้ำเย็นก่อน แช่ไว้สักคืน
อ๋อ ให้มันสะดุ้งอ่า
ครั้งแรกอะเออให้ให้มันให้มันอยู่ตัวก่อน
ค่ะ
อันนะก่อนก่อนที่เราไปใส่เครื่องซัก
อ๋อแล้วก็ถึงจะไปค่ะ
ใช่
โอเคแล้วก็อันนี้สามแปดเห็นไหมเนาะสามหกก็จะเล็กมาหน่อยแต่เดี๋ยวเราเราต้องลองว่า
ไอ้สามหกสามแปดนะมันก็จะซื้อเออคือไซส์
ว่าเบอร์ไหน
small ไซส์เล็กเล็กสุด
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันมันดูอย่างเงี้ยมันดูใหญ่แต่จริงๆแล้วมัน มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม ราคามันยาวนะ
อ๋อไอ้ยาว
เราต้องตัดจริงๆค่ะ
มันมันอยู่แล้วแหละนะ
โอเคนะอันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วย
อืมผู้ช่วย
อันนี้เราก็คิดว่าอุ้ยตายใส่กางเกงสีสีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคนเขาจะว่าอุ้ยไปงานวัดตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมแต่แต่ที่นี้เขาก็ใส่กันนะความจริงแล้วตอนนี้ฮิตฮิตมากเลย
<laughs> นี่สีเหรอ
สีชมพูสีอะไรเยอะแยะ
นี่ไงสีชมพูก็เยอะเลย
เนี่ยชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดู
นะ ชมพูแป๊ดเลย
เนี่ย อ๋อมีชมพูอ่อนชมพูแป๊ด
ก็นี่ไงนี่ เออชมพูอ่อนก็มีแต่ว่ามันมันก็อย่างเงี้ย
แต่อันนี้สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองให้ดูสีให้ดูสีแล้วว่าในลักษณะนี้
นี่ไง สีอันนี้เป็นเป็นผ้าเหมือนผ้ายีนเห็นปะ
ค่ะ อย่าง เป็นผ้าโอ้สวย
ผ้ายีน เห็นไหมสีมันสีมันคนละอย่างเลยอันนี้ก็สีอ่อนหน่อย
ค่ะ
นะ
อ๋อสวยสวยเออผ้าอย่างนี้สวยเป็นผ้ายีน
ค่ะ อันนี้เป็นผ้ายีนเป็นผ้ายีน
ค่ะ แต่ขามันบานนะดิ
อืมไม่บาน
แล้วใส่แล้วสวย
ไม่บานอันนี้อันนี้ก็เออไม่ไม่ใช่ไม่บานหรอกเราดูอย่างนี้เหมือนมันใหญ่แต่จริงๆขาธรรมดาเนี่ย
อ๋อแต่นี่ไซส์ใหญ่ขามันเลยใหญ่ อ่า ค่ะ อื
เหมือนเราใส่เนี่ยใหญ่ไหมล่ะ
ม อ๋อเนี่ยเหรอ
เออนี่มันไม่ได้ใหญ่นะ
อ๋อไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าขาของหน่อยลองยกหน่อยสิคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมัน
<laughs>
ดูอย่างนี้มันดูไม่ออกหรอกเพราะว่ามัน
อ๋อมันเป็นทรงกระบอก
มันเป็น มันเป็นสีดำมันมองไม่เห็น
อ๋อค่ะแต่โอเคโอเคเออสวยมากเลยเห็นไหมอันนี้ไม่ไม่เห็นนะคะแต่เป็นผ้ายีนนะพอเห็นอย่างเงี้ยใจชอบเลย
อืม อันนี้มันเป็นผ้ายีน
เพราะว่ามันก็จะอุ่นแล้วมันก็ใส่ก็จะกระชับแต่อันนี้มันก็จะบางหน่อยก็แล้วแต่
มันดูเหมือนใหญ่จริงๆไม่ใหญ่หรอกนะอืม
ค่ะ โอเค
ธรรมดา
นะอันนี้เป็นสีสีเลยใช่ไหมเห็นชอบชอบไหมชอบไหม อันนี้ถ้าใส่แบบเป็นสีสีเนี่ยเราก็บอกอุ้ยไม่ใส่หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่กางเกงที่นี่ของหน่อยเขาก็มีเยอะค่ะที่เป็นลายลายอย่างนี้เป็นเอ่อ ดอกไม้ ที่เป็นดอกไม้จับจับก็มีเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยังชอบเลยนะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าจะเลือกเนี่ยก็จะเลือกแบบเป็นสีโทนเดียว
นี่ นี่ทรง
ก่อน
ทรงที่ขาเล็กๆเห็นไหม
อ่า อ่าดีดีอันนี้เห็นชัดเลยก็สวยอ่ะเออไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรเลย
นี่นี่ ขาจะเล็กๆเนี่ย อืม จนขาเล็ก
ใส่แล้วสวยเลยอ่ะ
ไม่อันนี้ทรงทรงที่ว่า ขามันจะเล็กลงมาอันนี้ชักเกี้ยค่ะอันนี้
ค่ะ อืม
อันนี้ขาธรรมดา
ค่ะ
โอเค
โอ้เนาะความจริงแล้วมันดูแบนๆยาวๆอย่างเงี้ยมันก็ มีความรู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งนะว่าต้องใส่ต้องใส่แล้วมันก็จะเห็นแบบช่วงท้องช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะอันนี้สีเจ็บๆก็มีค่ะสวยๆเนาะแล้วก็ใส่ผ้าแบบเอ่อเสื้อพื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยดี แมทช์กันได้อันนี้ทรงสวยเลยชอบ ถ้า
อ่า
รูดเอว
ยางยืดใช่ไหม
อืมโอ
ยางยืด
้สวยดีนะ
เออสำหรับหน้าร้อนเนี่ย
อืม นะเอาสีน้ำเงินมาซะด้วยนะเข้ากันเลยอันนี้สามแปดโอ้ยดีเลยค่ะ นะเห็นไหมมีหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะให้ ชมพอคร่าวๆว่า ร้านหน่อย Klaassens ที่ถนน Breestraat ที่เมือง Leiden แห่งนี้ มีอะไรขายบ้างก็มีมากกว่านี้มีอะไรไหมที่เรา นอกจากเสื้อผ้าหมวกรองเท้าขายไหมที่นี่
รองเท้าไม่มีค่ะ
แต่ของผู้ชายจะมีถุงเท้า
รองเท้ามีของผู้ชาย
เนคไทเสื้อสูท
ค่ะ
ค่ะ อืม โอเคแล้วต่อถ้าผ่านมาก็แวะมาดูสักครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ
จ้า ขอบคุณ <laughs>
ก็จะได้ดูด้วยตาของตัวเองอ๋อเสื้อยักษ์ก็มี
มีค่ะมีค่ะทั้งของทั้ง
เสื้อเสื้อยักษ์ก็สวยใช่
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เอาให้ดูสีอะไรดีสีเขียวไหม อ่าโอเค อย่างเช่นเสื้อ yes เสื้อเอ่อแจ็คเก็ตเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูมันก็จะเบอร์ใหญ่เนาะพอดีอยู่ใกล้ สี่สิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ สวยสวยนะ ข้างหลังก็จะมีเชฟ
อืมเสื้อ
หลายสีค่ะ สีแดงสีน้ำเงิน
เสื้อยืด เนี่ย ยี่ห้อเนี้ยเออดังนะบาโบ
ค่ะ
บาโบนี่เอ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 จากอังกฤษค่ะ
โอ
อังก้ฤษยี่ห้อเนี้ยจะดังแล้วก็แพงบาโบ
บาบัวชื่อเมือง ชื่อเมืองก็บาบงหรืออะไรอะ
ใช่ บาโบค่ะ
อ๋อ โอเค
อืม
และเป็นอย่างนี้
จะจะดัง อันนี้เสื้อกันฝน
กันฝนก็มีด้วยและสีก็สวยนะ
เออ อืม
อ่า หลากหลายเลย แล้วมีอะไรที่อยากจะโชว์อีกไหมคะ นะ โอเค ความจริงแล้ว ก็เหมือนกับเวลาเราไปตัดผมนี่แหละ เราก็อยากไป กับช่างคนไทย เขาก็จะเข้าใจง่าย พูดภาษาเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเร็ว แล้วมันก็จะสนุก คลึกครื้น เพลินตัดไป เอ่อ ก็คุยกันไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็เหมือนกันเวลาเราซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเผื่อเรามาซื้อกับคนไทยอย่างเงี้ย พูดแป๊บเดียวนะคะ หน่อยเขาก็เอามาให้เลือกเลือกเลือกอะไรเงี้ยช่วย
นี่แหละพวก
ช่วยหาว่าเราอยากได้อะไร
พวกเสื้อเชิ้ตก็มีนะ
อ่าเป็นเสื้อ
ทั้งแขนสั้นแขนยาวเสื้อเชิ้ต
ค่ะ ของผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงหมดด้านเนี้ยจ้ะ
ผู้หญิง เหรอเหรอเออขอขอ
ถ้าถ้าไซส์เล็กต้องทางทางนู้น
ขอดูตัวนี้สิคะ
ตัวไหนนี่
ความจริง อ่า เอาตัวนี้
นี่
ไม่ ค่ะ
อ๋อ
ลายอย่างเงี้ย
อ๋อลายเจ็บๆเนี่ยนะ
เหมาะกับอะไรรู้ป่ะ งานสงกรานต์ <laughs> ใครกำลัง
หน้า หน้าหนา <laughs> หน้า
เอ่อ กำลังหาเสื้อสงกรานต์เนาะ เนี่ย ได้เลย ของผู้หญิงจริงๆเหรอหน่อย
อ้าวผู้หญิงสิคะเนี่ยฟังเนี้ยผู้หญิงหมด
เลย อ๋อมุมนี้มุมผู้หญิง
เออ นี่ไงเจ็บไหม
โอ้ย อุ้ย โอ้ย
<laughs> ดูดิแต่อันนี้มันไซส์ใหญ่ไซส์เล็กต้องด้านนู้น
เฮ้ย นี่สงกรานต์เลยนะเนี่ย อ่า แล้วก็มีแขนสั้นอย่างนี้ โอเค หน่อยมี Facebook ไหมคะ ถ้าเผื่อว่าใครสนใจ
นี่ ถ้าสีเจ็บๆแล้วว่าต้องต้องอย่างนี้เธอ่
นี อันนี้ก็สงกรานต์ก็ได้นะ แล้วเจ็บมากเลย เป็นชุดเลย
<laughs> เจ็บ
เห็นแต่ไกลเลย เดินมาเข้าประตูงาน
เอ๊ะ เข้ากับพื้นที่ด้วยนะสีส้มนะ
เออ โอ้ย ผ้าดี ผ้าดี เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ที่มาครั้งแรกนู้นเนาะ ก็มาซื้อที่นี่เป็น เป็นผ้าที่แบบ
เป็นชุดชุดแสกเนาะ
เป็นผ้าลื่นๆอย่างเงี้ยอ่ะ
อันนั้นเป็นผ้าวิสโกส
วิสโก
เออวิสโกส
วิโก้เซอ
เออมันเป็นมันเป็นผ้าไหมเทียม
หมายถึง ไหมเทียมแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ไหมเทียมเออ
ใส่แล้วก็สบาย แล้วก็
ใส่แล้วมันจะเย็นจะอุ่น
เย็น แล้วก็ดูมีคลาสสิก ตอนนั้นที่ซื้อไปก็ชอบมาก ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็ผ้า ที่คล้ายๆกัน โอเค สวยจริงๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปลองว่า เอ่อ แบบไหน เอ่อกางเกงตัวไหนที่ใส่ได้ เอาแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องขอขอบคุณ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหน่อยนะคะ ที่วันนี้อ่าได้
<laughs> เพื่อนเก่ามาเยี่ยมกัน
ใช่ ก็ดีแล้ว
<laughs> ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์
ไม่ต้องขอบคุณนะคะ
สละเวลามา
อุ้ยไม่สละเลยค่ะ <laughs> เป็นเป็นอะไรอ่ะ
<laughs>
จะว่าเป็นงานเหรอ ไม่เป็นกิจกรรมที่ชอบค่ะ
พอๆกับไปชมดอกไม้เลยเนาะ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปนิดนึง เดี๋ยวไปนิดนึง
<laughs> เออเออเออเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวพาไป
ให้เห็นดอกนึงก็ยังดี ที่ Leiden เขาจะมีดอกโครกหรือตามทางตามถนนเลย
เยอะเนาะเยอะเออ
เยอะและสวยมากเลย แล้วเดี๋ยวซิแดดออก
แดดออกดีดีดี
แดดออกต้อนรับเราค่ะ ต้องรีบไปเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวแดดจะตกแล้วมันก็จะดูมืด
ค่ะรีบ เออรีบรีบเดี๋ยวแดดจะหมดก่อน
ค่ะ
<laughs> ว้าว
เอานะคะ วันนี้พามาเยี่ยมชมร้านของเพื่อนสาวก็คือหน่อยที่เมือง Leiden แห่งนี้ อยู่ใกล้แถวนี้ และที่ได้เสนอให้ดูนะคะ โชว์ให้ดูถ้าสนใจอะไรมากกว่านี้หรือว่าไถ่ถามได้ มีนั้นไหม มีนี่ไหม ไซส์อันนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะค่ะ ก็ขอให้ได้สวยสมดังใจทั่วหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบสามแปด ชอบเลย และนี่ไง ที่อยู่ในแคตตาล็อกเดียวกัน อ่ะสวยนะ ค่ะ เนี่ยตัดกับสีเสื้อเลยค่ะ ใส่นุ่มสบาย นี่